ครับ ต่อไปเป็นการปิด Trouble Reminder ของตัวตู้ NFS 3030 นะครับ ก็คือความหมายคือเวลามี Trouble เข้ามาในระบบนะครับ มันจะมีเสียงร้อง เราจะทำการปิดโดยการเข้าที่ main menu นะครับ เข้าโปรแกรม password ก็คือ 0 8 ตัวนะครับ ใส่จนครบนะครับ แล้วก็ accept ต่อไปเข้าตรง panel โปรแกรม เข้า panel setting นะครับตรงหัวข้อ Top Reminder Menu นะครับ ปกติมันจะเป็น yes อยู่นะครับ พอ cursor กระพริบเรากดตรงเครื่องหมายบวกหนึ่งครั้ง หรือกดตรงนี้ก็ได้นะครับ เปลี่ยนให้เป็น no นะครับ แล้วก็ accept นะครับ แล้วก็กด back ออกเรื่อยๆนะครับ เรียบร้อยครับ